รีวิวแอป Upskill Reading ฝึกอ่านภาษาอังกฤษได้ทุกวันจนเป็นนิสัย แอปแรก Blinkist อันนี้เหมาะมากสำหรับคนอยากอ่านหนังสือดีๆ แต่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะมันจะย่อยหนังสือเล่มหนาๆออกมาเป็น reading สั้นๆ หรือจะกดฟังสรุปหนังสือก็ได้ค่ะ ใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีก็เหมือนได้ไอเดียสำคัญสำคัญจากหนังสือหนึ่งเล่มไปแล้วค่ะ แอปที่ สอง InstaRead หัวข้อ readings มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ทั้งหนังสือและบทความที่น่าสนใจ มีให้ทั้งกดอ่านและก็กดฟังเสียงได้เลยค่ะ และอันนี้คะน้าชอบมาก มันมีการ์ดคำคมคำสวยๆ จากหนังสือให้เราเลื่อนผ่านๆ สองถึงสาม นาทีก็ได้ไอเดียได้คำศัพท์ที่น่าสนใจไปตั้งเยอะเลยค่ะ แอปต่อไป Medium แอปรวมบทความที่น่าสนใจหัวข้อสากกระเบือยันเรือรบมีหมดเลยค่ะ จากนักเขียนทั้งมือสมัครเล่นไปจนถึงมืออาชีพจากทั่วโลกเลยค่ะ มันเป็นเหมือนโซเชียลมีเดียที่เราสามารถตามทั้งนักเขียน แล้วก็ผลงานบทความของเขาที่มีมาให้อ่านเรื่อยๆ มีบอกด้วยว่า reading นี้จะใช้เวลา สอง นาที ห้า นาที สิบ นาทีในการอ่าน มีเวลาว่างแป๊บหนึ่งก็หยิบมาอ่านเล่นๆได้เลย ดีมาก จะได้ฝึกนิสัยในการอ่านภาษาอังกฤษเก็บคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจได้ในทุกๆวันเลยนะคะ และสำหรับใครที่อยาก upskill ภาษาให้เก่งขึ้นแบบจริงจัง มาเรียนออนไลน์กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farang angmor ดอท คอม เลยนะคะ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาในทุกวันเหมือนกันเลย And that's it for today. Bye.